สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท้องนาบ้านเราวันนี้มาดูบ่อปลาดุกนะครับ บ่อปลาดุกวันนี้พร้อมที่จะจับนะครับ นี่อุปกรณ์ก็คือใช้วิธีลากอวนนะครับ นี่อวนนะครับ ฝั่งก็ลากตามบ่อนี้ไปเลยนะครับ ก็จะมีรถมารอรับนะครับ นี่ดูบ่อนะครับ อันนี้คือตัวโตพร้อมที่จะจับแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็มีหลายบ่อด้วยกันนะครับ เป็นปลาดุกทั้งหมดเลยนะครับ อายุ 4 เดือนนะครับ จับได้ <laughs> ปลาดุกนะครับ นี่รถนะครับ หน้าแล้งก็อากาศเย็นนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นนะฮะก็โตช้านิดหนึ่ง 3 เดือนกว่าๆก็ปกติก็จับได้นะครับ อันนี้ 4 เดือนแล้วตัวพร้อมนะครับไซส์ที่จะจับนะครับ มาดูนะครับนี่ อุปกรณ์พร้อมครับ ก็มีอยู่หลายบ่อนะครับ ก็ลงบ่อละสองบ่อนี้ประมาณ 30,000นะครับ 30,000 กว่าตัวครับ บ่อนู้นอีกเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวไปคอยดูนะครับ ตอนจับนะครับ อันนี้เป็นตาชั่งนะครับนี่ตาชั่งใช้วิธีจับขึ้นมาก็ชั่งนะครับอุปกรณ์ในการชั่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ ก็นะครับ นี่ก็เป็นรถน่าจะแบตหมดด้วยนะฟังเสียงนะครับ ก็เตรียมพร้อมแล้วครับนี่ ตอนนี้เตรียมนะครับ เตรียมที่จะลงแล้วนะครับ ลากอวน ใช้คนประมาณ 4-5 คนนะครับ ในการลาก <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะคลิปยาวหน่อยครับท่านผู้ชมครับ ติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไง เอาลง <laughs> รอคณะก่อน
เล็กไอ้นี่
น่ามา น่ะเดี๋ยวถ่ายเลย YouTube
ทั่วโลกเลย อ๋อ โจ โน่เคลือเจริญเหรอ
ไม่ได้จ้ะ ผมจ้ะ ผมจ้ะเลย
โอ้ไอตัวนี้มาช่วยด้วยนี่ตัวนี้
จะมาช่วยบอลลุง
ช่วยเลยครับเดี๋ยวขอถ่ายทั้งนั้นคนเยอะเลย ตอนแรกว่าจะช่วยนะครับ นี่คนเยอะแล้วก็ ลากยาวๆไปเลยครับ
ไลฟ์สดนะพูดด้วยจีบรรยาย
บรรยายให้น้อยข้างล่าง <laughs> ในปลาดุกครับปลาดุกอายุ4
บรรยายไปด้วยสิ
เดือน <laughs> 4 เดือน
สนใจติดต่อได้อะไรบอกด้วยสิ
ครับ บอกเบอร์โทรมา <laughs> ตอนนี้ก็น่าจะเยอะนะครับ
หนูอ้วนทมแล้วปล่อยเหรอหนูนะ
เดี๋ยวจะนับวังเนาะ เอามาเตะเสียตู้วะ
แกช่วยโค้
ปลาก็แข็งแรงดีนะครับนี่กระโดด
จะลองเลย
ระวังนะครับอยู่ข้างล่างปลาชนเด้อจุก <laughs> ปลาชนนะ
ตอนนี้เป็นงูอยู่
มุยบานเฮ้ยมุยกลา
เราโยมมาเนาะ นะ
นี่ครับจะมาแล้วนะครับนี่
โย เดี๋ยวมาเตียจะได้นี่กระดาษเขาไว้ เคยลองงูเนาะ ลองบ้านตีด เอาเลยไปเจอกันหนึ่งสองคนไป ตกลง โอ้หนึ่งสองคนเดี๋ยวดู เนี่ยกูจะตกเล่นเนี่ยตอนนี้
ของ
ปลาดุกเป็นปลาที่ทนต่อน้ำขุ่นนะครับน้ำขุ่นน้ำอะไรเนี่ยทน โดยธรรมชาติของเขานะครับ ไม่ตายง่ายถ้าเป็นปลาชนิดอื่นนี่ลอยแล้วนะครับนี่ลอยแล้ว ครับ ปลาดุกนี่ทน
โอ้ไอตัวนี้นอนสบายแท้
นะครับ นี่นอนให้กำลังใจ มาดูกันนะครับจะขนาดไหน อันนี้ลากแบบผ่านๆไปก่อนนะครับนี่ ไม่ได้เน้นเท่าไหร่เพราะไปเป็น รอบแรก ปลายังเยอะอยู่ ไซส์ขนาดนี้นะครับนี่ ไม่ใหญ่มาก
มีหลังเลยเหรอ นี่เอาไปใส่ข้างหน้า
ลุงเราซ้ายนี่ครับ
ตัวละกี่ขีดเนี่ยตัวละประมาณกี่ขีด
โอ้ตัวใหญ่เป็นโลนะ
ตัวใหญ่เป็นโลเลย <laughs> เอา สองตัว
ของตะพรม
สองตัวโลเนาะประมาณนี้
ของตะพรม
ตัวละเป็นโลก็มีนะ
ช่างตัวหนึ่งลุงช่างตัวหนึ่ง โลหนึ่งอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ
ไปลูกไป
คุณจะมายุ่งอะไรตรงนี้เขาก็วุ่นระเวียนะเย้
เออ
ยกกระโดน
ไหนมือเพิ่ง ไหนเจริญตาอยู่ไหนตา เจริญอยู่ไหน
ไปเชือก
ดูชัดๆนะครับ
ไม่ต้องเหยียบ
แมวไม่ต้องเหยียบ
แล้ว ให้มานี่ก่อน เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ตู้ไม่เชื่อมไหม
น่าจะเริ่ม
เรื่องมัดบ้านอยู่หมู
นี่
เจ๊จะได้มัดน้อยเนาะ เรื่องนี้มาดูตู้ดิ
ต้อนเข้ามาครับต้อนเข้ามาตอนนี้ ใช้วิธีตักนะครับ ตัก เอาไปชั่งกิโล
แล้วนี่สมเบิร์มแล้วเนี่ย กัดพระเอกเห็นแล้วนี่
จับมือไว้จับมือ
รถปลาคันที่สองก็มาแล้วนะครับ
โอ้ลุงเยอะอยู่เหรอ
นี่วันนี้ขึ้นสองคัน ครับ
เรื่องเลยนะ
เตรียมพร้อมนะครับนี่คืออุปกรณ์ ครับอุปกรณ์ในการตักปลา ดูการตักนะครับ ใหญ่โอ้ตัวเบอเริ่มเลย
โอ้ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่เลยตัวละโลนะ สามตัว2 โล
โอ้ จับนี่ค่ะ โอ้ยดีใจนะ
เดินวะ
อ๋อเดินแล้วนะ
ใหญ่ไหมครับ
พูดด้วยพูดด้วย
ตอน จะ ถ่ายก่อนนะครับ ถ่ายออกก่อนก่อนที่จะชั่ง
โอ้ยเหยียบ
ไหนเรื่องจริงโอ้ย
ได้ดูพี่ได้ดูสิ
นี่ตาชั่งตาชั่ง พิกัด 60 กิโลกรัมนะครับ ชั่งครั้งละเท่าไหร่ 50 กิโลกรัม
ใส่คืน
แอม
นะครับ
โอ้ละมุม
55 55
ละมุมละมุม
ดูนะครับนี่เทใส่ รถเลย
โอ้จัดเกียร์ลูกติดกล้องมาจัง
ล้างจานองล้างตะกร้าเลย กลัวกลัว กิโลลงตื้อเลย
อะไรนะ
ได้เลย
ตี
ปลาดุก
ไปที่น้ำเสียนะ
ยังละเอียด โอ้ได้นับนะกินอะไรดี
ครับ นี่ก็เป็นการขึ้นปลาดุกนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะไปช่วยเขายกนะครับ แล้วถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ก็ชั่งกิโลแล้วก็เอาขึ้นรถแล้วก็นับตะกร้านะครับ อันนี้สองลัง
ใส่ตัวหนึ่ง
ครับ นี่
จับเอาไว้
ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลย โอ้ย ครับ แล้วก็เอาขึ้นนะครับ รถ
สอง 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 สอง
รถก็จะมีสองคันนะครับวันนี้ ครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปช่วยเขายกปลานะครับ นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไม่ได้ช่วย